พากันนั่งสมาธิ นั่งให้สบาย ไม่ออกก็คือกันไม่ออกกันนั่งคัดตมาดก็ได้นั่งพับเพียบก็ได้ ให้มันสบาย พอนั่งได้สบายแล้ววางมือซ้ายลงตัก หงายมือขึ้น วางมือขวาทับลงบนมือซ้าย หงายมือขึ้นคือกัน แล้วตั้งกายให้ตรง คันเราตั้งบ่ตรงปานใด มันหลังคดกระม่อมอยู่มันอะไรวะกำหนดอาการพองขึ้นยุบลงของหน้าท้องบ่ได้ชัด เอาตั้งขึ้นจากน้อย มันตรง หนังท้องเขามันเหยียดกระดูกหลังเขามันเข่าข้อเขา นั่นการมันตรงของมัน แล้วก็ตั้งใจกำหนดดูหน้าท้องเอาหน้าท้องเป็นอารมณ์เป็นฐานที่ตั้งของกรรมฐาน เรียกว่าฐานที่เฮ็ดเวียกของใจ บนเฮ็ดเวียกของใจเอาใจไปเฮ็ดเวียกอยู่บนนั้น ให้มันไปซ้อมเบิ่งอาการพองขึ้นอาการยุบลง เห็นอาการพองขึ้นและอาการยุบลงก็ภาวนาตามนั้น พองหนอยุบหนอพองหนอยุบหนอพร้อมกับอาการ คันเราตั้งใจบอกคักเขาเฮ็ดใหม่ๆนะมันบ่ถึกบ่ทัน ว่าสิเว้าพองเพิ่นแม่นยุบว่าสิยุบเพิ่นแม่นพอง เลยเฮาหายใจเข้าอาการพองปรากฏขึ้นมาก็พร้อมต้องภาวนาพร้อมกันพอง หนอมันจบพอง แล้วก็ดูอาการจะยุบลงไปก็ยุบหนอ หมายความอาท้องเขามันเริ่มพองเขาก็ภาวนาพองขึ้นมาจนมันสุด แล้วก็หนอ เบิ่งอาการต่อลงไปมันก็ยุบเข้าไปแล้วก็ภาวนายุบหนอตามอาการนั้น บัดนี้ในขณะที่เรากำลัง ภาวนาพองหนอยุบหนอพองหนอยุบหนอ ลางเทื่อมันก็หลงไปซะ ลางเทื่อมันก็จะลื้ออยู่ซะจักเป็นพองหมดหรือเป็นยุบ เราก็ภาวนาไม่ตั้งใจไหม ลงหนอลงหนอสะก่อนสองครั้งสามครั้งตั้งใจไหม หายใจเข้ามันยาวๆคอยตั้งใจใส่ หน้าท้องนั่นละเบิ่งอาการพองขึ้นอาการยุบลง ลางเทื่อมันก็คิดแวบไปซะทางอื่นมันก็ลงไปอีกแล้วคิดหนอขึ้นหนอสะก่อน มันลงคิดไปละ ลางเทื่อจากมันลักคิดมองเอาพองหนอยุบหนอก็มันบ่เห็นซ้ำมันคิดไปทางอื่นก่อนล่ะ คิดไปทางอื่นเฮาเมื่อตั้งใจได้โอ้มันคิดนะคิดกับภาวนาคิดเนาะคิดเนาะ สองเทื่อสามเทื่อแล้วก็ทิ่ม ตั้งใจไหม ตั้งใจใส่หน้าท้องแล้วสูดลมเข้ายาวๆ ปล่อยออกยาวๆ กระตุ้นใจ กระตุ้นใจให้มันเกิดความเพียร ในการสิ่งการซ้อมการเบิ่งการแยง เอาละใส่ความเพียร ด้วยการหายใจเข้าหายใจออกหายใจเข้าก็ค่อยเบิ่งอาการพองขึ้นอาการยุบลง หายใจก็พยายามให้มันยาวๆเป็นการสร้างความเพียร กุศลมันจะเกิดขึ้นให้แก่เราทุกลมหายใจเข้าออก เพราะฉะนั้นจะขอให้ใจเราทั้งหลายตั้งอกตั้งใจ หลงไปแล้วก็ตั้งไม้ผิดแล้วตั้งไม้ การตั้งไม้อยู่เรื่อยตั้งไม้อยู่เรื่อยจังหน่อยมันก็ตั้งมั่นตั้งคง คือเราตั้งอย่างก็คือการตั้งไข่ตั้งอย่างเนี่ยครูหัวซักลักหัว ซักลักหัวใส่ดินแกนเดินซีเดินหน้าซักจนตุ้มตุบ มันยังวางมือบ่ได้เอาซักลงไป ซักลงไปหลายเทื่อต่อหลายเทื่อมันก็แน่น สมาธิเขาก็คือการความเพียรอาศัยความเพียรบ่หยุดบ่หย่อน จังหน่อยใจเขาก็ตั้งมั่น กุศลมันก็เกิดติดต่อกันขึ้น พากันตั้งใจ วันนี้ผู้ข้าเรามาเบิ่งมาคิด โอ้ ข้าเจ้าก็อยากได้อยู่อยากได้บุญแต่ให้มานั่งปฏิบัติ คันสู่คนสู่พากันมานั่งปฏิบัติสมมติเราบ่มีผู้หาให้กิน ก็เลยคิดสำบาย ก็ถือว่าโอ้เฮานี่ได้บุญหลาย มันอยู่ทางเหตุ จังว่าได้มาคิดย้อนแต่ปังตัวไปเฮียนกรรมฐานโอ้ยอันนั้นนี่ก็นี่ไม่มันทุกข์มันยาก คือว่าเมื่อวานนี่แหละ ขอกินน้ำห้อนล่าๆแต่ซื้อกันยังทั้งยากกระติกน้อยนึงมือมดมือกันค่ำดอก ก็พอให้ได้กินมันโลไปลงไปล่างกระเพาะ เพราะกระเพาะมันบ่ค่อยดีมันเจ็บมันห้อน โอ้ภาษาบูฮานมันแสบมาโขกอยู่มดมือคันคำ กินข้าวเพิ่นมากินข้าวกับแจ่วหน่อไม้ส้ม ได้ไปปฏิบัติกรรมฐาน กินแล้วมันก็เอาแล้วมันห้อนมันห้อนมันปวน เพราะว่าหน่อไม้เรียกว่าเป็น หน่อไม้กับคันหน่อไม้สดๆมาแกงก็ยังไข่บ่ห้อนแห้ง มันเป็นหน่อไม้ส้มอะไรบู๊ในเจ้าแม่นมันเผ็ด จนเปิดห้อนหน่อไม้ส้ม <laughs> เปิดห้อนนั้นเขาปุ้น เขาปุ้นเนี่ยกินบ่ได้จากเม็ดละ ทึกขึ้นก็ เอะขึ้นมาไว้ละ สมัยไปปฏิบัติกรรมฐานมันเป็นโรคกระเพาะอย่างแห้ง อันนี้เฮามาเบิ่งสภาพบัดนี้เขาเจ้าจัดเขาเจ้าแต่ง เจ้าว่าไปเบิ่งบ้านใดเมืองใดก็คือกัน พอเฮาได้ไปเห็นแล้วโอ้เฮาก็ได้มาเฮ็ดมาจัดมาทำ อยู่ทางแต่นะเฮ็ดอยู่ทางแต่ทำความกินกะประเภทที่ว่าเฮาไปจับเอาเองนี่ก็ดีแนวนึง เฮาอยู่ทางเลือกอันนี้ เฮาอยู่ทางเลือกทางเลือกโอ้เฮาจะกินของแห้ง เฮาก็หาจับเอาของแห้งเฮาจะกิน แจ่วกินเผ็ดก็หาตักเอาแจ่วเอาเผ็ดมากินกับผักกับหยัง แต่ว่า บัดเฮาเบิ่งแล้วลางเทื่อมันก็หลายโพด มันหลายโพดหลายโพดกับมันพอดีกันอยู่ดอกว่าบัดเขาเจ้าเฮ็ดแล้วก็ดิเพื่อญาติเพื่อโยมเพื่อร่วมกัน ลางเทื่อก็บ่อยากพอกันปานใดซ้ำคันกินบ่เป็นระเบียบก็ดิ จังว่าให้เฮาแต่ว่าโอ้มันก็มีบุญหลายเติบอยู่ มีผู้ค้ำผู้ห้อง เฮาอยู่ทางนั่งบำเพ็ญธรรม เผลอไปแล้วเฮาก็ตั้งใหม่ผิดแล้วตั้งใหม่พยายาม ได้หน่อยก็ตามแต่เฮาพยายาม ผิดบ้างถูกบ้างเป็นแด่บ่เป็นแด่ก็ตามมัน เฮาได้เอาใจจดจ่อใส่โอ้คิดพ่อลางเทื่อมันก็เผลอไป คุยเพลินไปซะโอ้คิดสวดแล้วเอาตั้งใหม่ คิดสวดแล้วตั้งใหม่ แม้แต่การอยู่การนอนก็ยัง อันนั้นอยู่เบิ่งฟังเสียง พอตีสอง ตีสามได้ยินเลยได้ยินเสียงกวาดกอดกวาดกรีดเลย ซุมลุกดังไฟซุม ลุกเปิดไฟซุมหยัง ข้าเจ้าหันซ้ำว่าบ่ได้บัดนอนเรียกว่าจอบอยู่ เอานาฬิกาจี้ใส่หูอยู่หันให้นาฬิกามันปลุก ขันยันเจ้าของบ่ตื่นก็ดี ล้วนเฮาเราแม่นอยู่ทางได้แต่บุญขันนอนก็ได้ผู้ปลุก ขันเฮาบ่ตื่นก็เอาเขาเจ้าตีละครั้ง แต่คันเฮาไทเฮาผู้เฒ่าได้ว่าพื้นไทเฮาผู้เฒ่าโตก็เฒ่าพอโตระดับ คันนอนตื่นมาว่างตีสอง อยู่วัดนี่ลางเทื่อก็ไปตื่นตีหนึ่ง ตีหนึ่งเฮาตื่นแล้วมันนอนบ่หลับเดี๋ยวบัดนี้เนาะ เมื่อยนอนพลิกไปพลิกมาก็สิให้มันหลับมันก็บ่หลับโอ้คันคิดมันหลับแล้วมันสิบ่ตื่น เพราะคันว่าพื้นปกติในวัดของผู้ข้าเนี่ยมันก็บ่เปลี่ยนแปลงกับเฮาเฮ็ดกรรมฐานอยู่นี่ พอตีสี่แล้วก็สัญญาณระฆังกัน ลงไปทำวัด ยามมื้อแลงมาก็บ่าย4 โมงตีระฆังรวมกันทำวัดนี่ถ้าเฮาปฏิบัตินี่เฮา5 โมง เพราะว่าทำวัดนี่มันกันตามเฮาอยู่ปกติในบ้านนี่ทำวัดแล้วมันก็ ทำวัดสวดมนต์สิใช้เวลาประมาณ ชั่วโมงครึ่ง ทำวัดแดสวดมนต์แดแล้วก็นั่งสมาธิต่อกันก็ประมาณชั่วโมงครึ่ง คันเมื่อได้สวดยาวๆก็เกือบประมาณ2 ชั่วโมง สิเฮ็ดเป็นกิจประจำ อันนั้นประจำวัดประจำวัน บัดนี้เฮามาอยู่นะนี่ก็คือกัน มันเป็นกิจประจำซ้ำเป็นกิจประจำวันเฮาเฮ็ดเป็นกิจประจำวันเฮาอยู่น้ำบ้านน้ำเฮือนก็คือกัน เฮ็ดเป็นกิจประจำแต่ว่ามันหลายเวียกคันเฮาออกไปอยู่น้ำบ้านน้ำเฮือนแหละเนาะ อันซุ่มผู้ท่านเฒ่าหลายปานใดคันซุ่มผู้เฒ่าได้แล้วมันก็ เฮาเกษียณเอาเอง คันเฮาบ่เกษียณเอาเฮาผู้เจ้าเนี่ยเฮาออกไปอยู่น้ำเฮือนในซานก็ยังสละมกสละเมาน้ำเวียก ก็แม่นอยู่คันผู้บ่มีลูกบ่มีเต้าหลายเอาเขาหนีปะไปอยู่ไผอยู่มันหมดแล้วยังแต่ผู้เฒ่าก็มันก็ได้เฮ็ดบ้าง แต่ว่าเฮ็ดเนี่ยเฮาก็ พยายามใช้เวลาให้มันเป็นประโยชน์ คันว่าเฮ็ดกรรมฐานในเวียกก็ดี มันสิได้เฮ็ดกรรมฐานให้ได้เป็นกับเวียกทุกอย่าง กับเวียกอย่างทุกอย่าง เฮาเฮ็ดอย่าให้มันฮ้อนหลาย เฮาเฮ็ดบ่ให้มันฮ้อนค่อยเฮ็ดค่อยทำตั้งใจ ก็เคยเล่าสู่ฟังอันโยมมาแต่จันทบุรี อำเภอท่าไม้ สมัยยัง อยู่วัดพระใหญ่ วัดบ้านน้อยโพคำ เพราะว่ามีญาพ่อหนึ่งไปอยู่น้ำข้าเจ้าแล้วก็ติดกันมา ญาพ่อนั้นเราก็ อยากนำมาให้อาจารย์ได้สอนให้ โยมอุปถัมภ์อุปถากในวัดโยมใกล้ชิด พามาเฮียนกรรมฐานเราก็สอนอยู่ ญาพ่อจันดีเราก็สอนอยู่ แต่ว่า เป็นอย่างจากนำมาหาครูบาอาจารย์ก็เพื่ออยากให้เขาเรียกว่าความเชื่อถือได้ กว่ากัน เจ้าของเว้ากับความเชื่อถือมันอาจสิน้อย เอาผู้อื่นมาเว้ามาฟังเอาผู้อื่นมาเบิ่งมาสอนซอย ก็นำมาหาครูบาอาจารย์อยู่วัดบ่อนเจ้าของได้ศึกษาเราเรียนนำ ในฝ่ายกรรมฐาน ก็เลยสอนกรรมฐานชาวบ้านให้ ก็แบบเฮาเว้ากันเพราะว่าพระพุทธเจ้าเพิ่นสอนมันมีหมดเลยกรรมฐาน บัดนี้คันเฮามาคิดนำเฮาเฮ็ดอยู่นี่ก็มันก็ ยืนเดินนั่งนอน อิริยาบถน้อยใหญ่เป็นกรรมฐานหมด บนเฮาตั้งใจบนเฮาค่อยระมัดระวัง เฮาตั้งใจซะก่อนจังเฮ็ดเฮาเสียในตั้งใจซะก่อน เสียหญ้าคาหุ่น เรียกว่าเจ้าสิเคี่ยวหมากเคี่ยวผู้ก็บ่ได้ห้าม คะแนนเคี่ยวกรรมฐานไปพร้อมบ่แม่นมีแต่ย่ำเขากับเขาพอปันมากินหยะ กินหำก็บ่แม่นเฮาก็ค่อยตั้งใจ ค่อยตั้งใจค่อยย่ำค่อย เอาใจเฮามาอยู่ในข้างเฮาติ่งเคลื่อนขึ้นเคลื่อนลงเคลื่อนขึ้นเคลื่อนลง เอ็น เฮาแนมเข้าไปฮอดลิ้นฮอดแข้วพุ่นเด้เนาะ แบบนี้ครูมากเราสิฮู้เทศว่าเอา แข้วเป็นซากเอาลิ้นเป็น มือขลน เนี่ยว่าเอาเป็นคกแล้วมันนี่แข้วเป็นซากกึบกึบลงเอาลิ้นนี่เป็นมือคนกวาดเขาใส่แข้ว แข้วเป็นให้ต่ำลงเรื่อยกับใส่กัน เอาลิ้นออกบ่ทันว่ากับใส่โรคแข้วก็ได้เผา นั่นแล้วว่ามันขาดกรรมฐาน ขาดกรรมฐานเลยมันต่ำกันต่ำกับแข้วครับ มันเอาออกบ่ทัน เพราะฉะนั้นการที่เรา อยู่ในบ้านในช่องก็คือการ เฮ็ดได้ เราได้ฝึกและเฮ็ดได้ให้มันเป็นกรรมฐานไปเมิด ทุกอย่าง เป็นกรรมฐาน เราคอยเฮ็ดคอยทำคอยตั้งใจ
มันเป็นของเสีย บ่วันคนมัว บ่
เราคอยตั้งใจเราคอยเฮ็ดเราคอยทำ
มันว่างแต่บ่มี
แม้แต่เราสิอยู่สิกิน ก็กินด้วยกรรมฐาน บ่เผาบ่ฮีบคันเฮาเผาเฮาฮีบเฮ็ดเวียกเฮ็ดหยังมันก็เมื่อย เมื่อยก็พอแห้งเพื่อสิได้เวียก บัดนี้อีตา เมืองจันทบุรีเรามาบัดมาเทื่อสอง เราก็มาเล่าละเรา สอนว่าเฮาเฮ็ดเวียกหยังก็ตั้งใจค่อยเฮ็ด เอากรรมฐานใส่น้ำ เงือดบักจกขึ้นก็เอาค่อยตั้งใจใส่ ซับลงตั้งใจใส่ค่อยเฮ็ดค่อยทำไป เรารู้ว่าบัดเฮ็ดแล้วหล่น มาเทียบเคียงกับมันเราได้เวียกหลาย ได้กรรมฐานไปพร้อมได้เวียกไปนำ